พาไปที่เอดินบะระหน่อยค่ะ เพราะว่าประชาชนจำนวนมากเลยต่อคิวกันข้ามคืนเลยนะคะ เพื่อที่จะได้มีโอกาสเข้าไปสักการะพระบรมศพของควีนอลิซาเบธที่ 2 ในขณะที่ลอนดอนเองคนก็เริ่มจองคิวแล้วนะคะ เพื่อที่จะรอแล้วค่ะเมื่อพระศพเนี่ยถูกส่งกลับมาอย่างกรุงลอนดอน ดูนะคะว่าพสกนิกรเนี่ยต่อคิวกันยาวเลยบางคนเนี่ยรอนาน 5-6 ชั่วโมงก็มีนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะเข้าสักการะพระบรมศพของควีนอลิซาเบธที่ 2 ภายในโถงของวิหารเซนต์ไจลส์ซึ่งเปิดให้สาธารณชนสักการะจนถึงประมาณสัก 5 โมงเย็นตามเวลาท้องถิ่นนะคะ ก็ประมาณ 5 ทุ่มคืนนี้บ้านเรา ทุกคนก็พูดเหมือนกันแล้วค่ะว่า นานยังไงก็ขอรอ เพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะทำการถวายแด่ควีน ก่อนหน้านี้ค่ะ สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 พร้อมด้วยเจ้าหญิงแอน เจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์ก เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด เอิร์ลแห่งซัสเซ็กซ์ เสด็จพระราชดำเนินตามหลังขบวนอัญเชิญพระบรมศพควีน จากพระราชวังฮอลลีรูดไปยังวิหารเซนต์ไจลส์ในกรุงอดินบะระของสกอตแลนด์ จากนั้นนะคะ เจ้าพนักงานค่ะ อัญเชิญพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ไปประดิษฐานบนพระแท่น พร้อมอัญเชิญมงกุฎแห่งสกอตแลนด์หนึ่งในเครื่องราชกกุธภัณฑ์แห่งสกอตแลนด์ วางบนหีบพระบรมศพ สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 พร้อมพระกนิษฐาและพระอนุชาทรงยืนสงบนิ่ง ทั้ง 4 ด้านรอบหีบพระบรมศพเป็นเวลา 10 นาที จากนั้นเปิดโอกาสให้สาธารณชนทั่วไปได้เข้าไปภายในมหาวิหารเพื่อสักการะพระบรมศพนะคะ ก่อนที่เดี๋ยว ค่ำวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น จะมีการอัญเชิญพระบรมศพมายังกรุงลอนดอน
ครับ
มาที่พระราชวังบักกิงแฮมโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศนะคะ และไปกันที่ลอนดอนเนี่ย คนมาจับจองคิวแล้วค่ะเพราะว่า
อ่า
วันนี้พระบรมศพจะถึงที่ลอนดอนไว้ที่พระราชวังบักกิงแฮม
ครับ
จากนั้นนะคะ เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ค่ะ จะมีพิธีอัญเชิญพระบรมศพจากพระราชวังบักกิงแฮมนะคะ ไปที่เวสต์มินสเตอร์ฮอลล์แล้วจากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้ประชาชนสักการะพระบรมศพเป็นเวลา 4 วันจนถึงวันจันทร์ที่ 19 กันยายน ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีพระบรมศพ นี่ค่ะ
ครับ
ปักหลักตั้งคิวรอเลยนะคะสำหรับที่ลอนดอนก็พูดเหมือนกันหมดแล้วค่ะว่านี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายที่จะได้ถวายความเคารพ
ครับ ฮะ ครับ อ่า
ความจงรักภักดี จะรอขนาดไหนก็ยอมพร้อมนะคะ
ครับ เพราะว่าพระศพตั้งไว้ที่สกอตแลนด์24 ชั่วโมง
ค่ะ
พอมาที่อังกฤษก็จะมีรัฐพิธีอีกทีเดียวใช่
มาที่ลอนดอนใช่ค่ะ
ครับ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้